ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาเจอกับ พี่ปุ้ยเนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดแหละ ก็เลยอยากออกมาไลฟ์นะคะ วันนี้ไม่ได้ออกมาไลฟ์พูดเกี่ยวกับ การขายอะไรนะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พี่ปุ้ยจะมาพูดในฐานะของ ผู้บริโภคหรือว่าเป็นผู้ซื้อนั่นเองนะคะ มีใครเข้ามาบ้างไหมเนี่ย อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาเนาะ เพราะว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่ปุ้ยมาไลฟ์เพราะปกติแล้วพี่ปุ้ยก็จะไม่ได้ไปบอกใครนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็อยากจะมาแนะนำในฐานะของ การที่เราเป็นผู้บริโภคหรือว่าเป็นลูกค้าเนาะ โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณเจี๊ยบชิชนกจิตหานนะคะ คือ พอเราเป็นลูกค้าหรือว่าเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเหมือนปุ้ยอะเนาะ อยากจะซื้ออะไรสักอย่างอะสิ่งที่เราสังเกตเลยก็คือเราจะรู้จักแต่สัญลักษณ์ที่เรียกว่าอย.ใช่ไหมคะ เป็นอย.หรือว่า <laughs> กดไลค์มาให้ขอบคุณมากๆค่ะเนาะเป็นอย.ไม่งั้นก็เป็นเครื่องหมายฮาลาลนะคะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะ สวัสดีค่ะคีสวัสดีค่ะ บุญลักษณ์สวัสดีค่ะ <laughs> โฮยอนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ปุ้ยมาพูดในฐานะผู้บริโภคหรือในฐานะของผู้ซื้อนะคะ ไม่ได้พูดมาในฐานะของผู้ขาย สวัสดีค่ะ คุณอาลีนะคะ สวัสดีค่ะ นางพญาผมขาวเนาะวันนี้ ไม่มีอะไรเยอะแยะอยากมาทักทายนะวันหยุดนะคะ ก็ หลายๆคนเนาะเวลาที่เราจะซื้อสินค้าอะไรก็ตาม สวัสดีค่ะแม่ไนท์นะคะ เราจะซื้อสินค้าอะไรก็ตาม สิ่งที่เราจะรู้เลยเนี่ยสังเกตเลยก็คือเราจะสังเกตอย.แล้วก็เครื่องหมายฮาลาลใช่ไหมคะ เครื่องหมายฮาลาลก็คือจะเอาไว้รับรองหรือรับประกัน ลูกค้าที่นับถือศาสนาอิสลามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ซึ่งมันเป็นความรู้แค่นั้นแหละ พี่ปุ้ยก็เหมือนกันเวลาที่ซื้ออะไรเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตว่า สินค้ามันบอกว่ามีคุณภาพก็คือมีคุณภาพแต่ส่วนใหญ่ปุ้ยจะเชื่อถือ บุคคลที่ขายให้เรามากกว่า หรือเป็นเจ้าของแบรนด์อย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราเลือกซื้อหรือเลือกขายอะไรเนี่ย เราก็จะเชื่อมั่นในบุคคลก่อนเหมือนที่พี่ปุ้ยเนี่ยมาขายแป้ง Wonder Powder เนี่ยใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยนะคะ ก็คือไม่รู้หรอกว่าสินค้ามันดีหรือไม่ดีหรืออะไรหรือยังไง แต่อย่างแรกอ่ะเราเชื่อมั่นในมาดามฟินนี่อยู่แล้ว คือเชื่อมั่นในตัวบุคคลที่เราซื้อคือ <laughs> เข้ากล้องหน่อย <laughs> คุณปุ้ยน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใช่เวลาที่พี่ปุ้ยซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยพี่ปุ้ยก็จะเชื่อมั่นในตัวบุคคลคนนั้นมากกว่า แล้วก็ค่อยมาหาความรู้เกี่ยวกับสินค้านั้น แต่โชคดีหน่อย ที่เรามาขายของออนไลน์ ในระยะ 7-8 ปีเนี่ยเราไม่เคยเจอสินค้าที่มันไม่ใช่อ่ะ ที่มันไม่ใช่สำหรับเราสวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ แล้ว เราหลายๆคนที่เป็นผู้บริโภคก็แน่นอนเวลาที่เราซื้อเราก็จะสังเกตแค่อย.แล้วก็เครื่องหมายฮาลาลใช่ไหมคะวันนี้ปุ้ยจะมา แชร์ประสบการณ์อีกตัวหนึ่งคือมาแนะนำไอ้สัญลักษณ์บางตัวที่ถ้ามันอยู่บนสินค้าแล้วก็ การันตีได้เลยว่ามันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆนะคะซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จักแล้วก็พี่ปุ้ยก็เพิ่งจะรู้จักมันด้วยเหมือนกันก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน ให้ เราอะรู้ถึงข้อนี้เผื่อว่าเวลาที่เราซื้อสินค้าอะไรแล้วมันเห็นสัญลักษณ์เนี้ยจะได้มั่นใจได้ว่ามันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆสมกับราคาสมกับเงินที่เราจ่ายไปเนาะถ้าเรารู้เราก็จะได้แบบพิถีพิถันในการเลือกซื้อในการลงทุนในการซื้อมาใช้มาจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมคะซึ่ง สัญลักษณ์เนี้ยก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ ยกตัวอย่างแบรนด์ของตัวเองที่ขายนี่แหละเนาะ เห็นไหมคะสัญลักษณ์นี้ ตัว T เห็นไหมคะ ซูมใกล้ๆ มันไม่ค่อยซูมเห็นไหมคะตัว T ตรงนี้ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าทำไมแป้งวอลีน่าตัวนี้ถึงมีสัญลักษณ์นี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นขนมค่ะ ปุ้ยก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันพอรู้ว่าแป้งวอลีน่ามันมีสินค้าตัวนี้ก็มีเหมือนกันขนมค่ะขนมซื้อมาให้ลูกเห็นไหมคะ สัญลักษณ์ตัวทีเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามารู้จักไอ้สัญลักษณ์นี้กันว่ามันคืออะไรแต่ หลายๆคนที่อยู่ในแบรนด์วันเดอร์ ทีมงานมาดามฟินนี่รู้จักแล้ววันนี้ปุ้ยก็เลยอยากหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้กันฟังอีกเพราะเราลองไปสังเกตผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อดูนะคะว่า สินค้าที่เราซื้อมันมีสัญลักษณ์ตัวนี้ไหมแล้วเรามาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์นี้ดูนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวนี้ค่ะอันนี้ก็เป็น ของเวอรีน่าเหมือนกัน สัญลักษณ์ของแป้งที่ปุ้ยขายอยู่เห็นไหมคะ ซึ่ง สินค้าที่เรานำมาขายหลายๆตัวไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้แล้วสัญลักษณ์ตัวนี้ไม่ได้ขอกันง่ายๆนะแล้วมันคืออะไรล่ะเรามาทำความรู้จักกันที่บอกว่าสินค้ามันมีคุณภาพมันมีคุณภาพแบบไหนล่ะนะคะ มารู้จักกันไอสัญลักษณ์เนี้ยนะคะมันเป็นสัญลักษณ์ของ เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ Thailand Trust Mark นะคะ Thailand Trust Mark เป็นตัวเลขเป็นตัว T นี่แหละ Thailand Trust Mark นะคะแล้วไอตัวเนี้ยมันก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเป็นยังไงไปยังไงมายังไงก็อยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือไอสัญลักษณ์ตัวเนี้ย นะคะ เนี่ยใน BBCC ของปุ้ยเนี่ยนะคะที่ปุ้ยขายอยู่เนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นสินค้ามีคุณภาพมันมีคุณภาพยังไงล่ะมันถึงได้สัญลักษณ์นี้มาลองไปสังเกตผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองขายอยู่มีสัญลักษณ์ตัวนี้ไหมหรือเปล่านะคะ จะเล่าให้ฟังก็คือสัญลักษณ์เนี่ยเขาเรียกว่า Thailand Trust Mark มันก่อตั้งขึ้นมาภายใต้การดูแลของกรมส่งเสริมการค้าระหว่าง ประเทศค่ะระหว่างประเทศเป็นสัญลักษณ์ที่ได้มาจาก การส่งเสริมการค้าของกระทรวงพาณิชย์แห่งประเทศไทยนะคะ เป็นของกระทรวงพาณิชย์แห่งประเทศไทยแล้วก็ จับมือกับกรมส่งเสริมนะคะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะแล้วไอตัวเนี้ยมันเอาไว้ทำไมล่ะมันเอาไว้ทำอะไรยังไงแบบไหนนะคะไอสัญลักษณ์แบบเนี้ยเดี๋ยวใครเข้ามางงพี่ปุ้ยกำลังพูดอะไรอยู่วะนะคะ นะคะอยากจะบอกว่าไอตาสัญลักษณ์เนี่ยนะคะมันเป็นตาสัญลักษณ์ที่รับรองคุณภาพสินค้า ที่กำหนดขึ้น นะคะเพื่ออะไรเพื่อส่งเสริมคุณค่าของสินค้าและบริการของไทยที่ผลิตในไทยนะคะตัวเนี้ย การันตีเลยว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของคุณภาพสินค้าคุณภาพที่บอกแบรนด์อื่นๆบอกว่ามีคุณภาพมีคุณภาพสังเกตว่าเขามี ตาสัญลักษณ์นี้ไหมนะคะแล้วสัญลักษณ์นี้ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะคะต้องส่งเอกสารหลักฐานต่างๆที่ การันตีได้ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆคือต้องเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพจริงๆถึงจะขอสัญลักษณ์นี้ได้นะคะไม่ได้มโนไม่ได้นั่งมโนไม่ได้แบบ นึกมีเงินจ่ายเท่าไหร่แล้วก็ได้ ไม่ได้นะคะอันนี้จะต้องมีหลักฐานเอกสารที่ ชัดเจนจริงๆหรือพิสูจน์ได้จริงๆหรือมีหลักฐานเอกสาร ของที่นำเข้าหรืออะไรที่เป็นมืออาชีพจริงๆถึงจะได้มันมานะคะสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะเกงสวัสดีค่ะฮาน่าสวัสดีค่ะคุณมิ้วสุรางสวัสดีค่ะไตรภพนะคะกล้องหน่อยคืออะไร มองกล้องหน่อยเหรอหรือยังไงไม่เข้าใจลูก <laughs> นะคะ แล้วก็ เนี่ย มันเป็นสินค้าที่มีคุณค่าที่สื่อถึงตัวสินค้าแล้วก็มีคุณค่าทางบริการด้วยทำไมมันถึงได้บริการด้วยเพราะว่าเชื่อไหมคะหลายๆแบรนด์เวลาที่ลูกทีมมีปัญหาอะไรก็จะติดต่อ dealer ตัวแทนอะไรก็ตามแต่แบรนด์นี้เป็นมืออาชีพมาก เขาจะมีเบอร์ call center ระบุไว้ที่ข้างซองเพื่อรับข่าวสารหรือบริการหรือสื่อสารต่างๆจากผู้บริโภคโดยตรงว่าสมมุติว่าใช้สินค้าแล้วมีปัญหาหรือว่าโดนตัวแทนหลอกลวงหรืออะไรก็ช่างนะคะติดต่อไปที่เบอร์นี้ได้เลยเห็นไหมคะอันนี้คือเขาระบุการบริการที่ชัดเจนว่าถ้าผู้บริโภคซื้อไปแล้วเกิดความไม่พึงพอใจหรือเกิดปัญหาอะไรก็ตามก็สามารถติดต่อได้กับบริษัทได้เลยทันทีอันเนี้ยอิงได้ด้วยก็คือมี Call center เอาไว้ให้ติดต่อได้ด้วยซึ่งแบรนด์หลายๆแบรนด์ไม่มีอาจจะเป็นมีแค่ Facebook IG Line ใช่ไหมคะแต่แบรนด์เนี้ย ได้สัญลักษณ์นี้มาเนื่องจากด้านการบริการก็มีคุณค่าคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกันอันนี้คือวิธีการสังเกตว่า แบรนด์ที่เราขายอยู่เนี่ยเป็นมืออาชีพไหมแบรนด์เราเนี่ยเป็นคุณภาพจริงหรือเปล่าหรือว่า แค่ พูดให้รู้สึกว่ามันมีคุณภาพจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้คือมีสัญลักษณ์บ่งบอกเลยและที่สำคัญก็คือ ถ้าเราได้สัญลักษณ์นี้มาแปลว่าแบรนด์นั้นหรือบริษัทนั้นนะคะได้เสนอสินค้า และบริการคุณภาพที่ดีที่สุด ที่ดีที่สุดแล้วก็ เป็นของไทยด้วยนะคะเพราะว่ามันระบุเลยว่าเป็นไทยแลนด์ใช่ไหม ให้ทั้งผู้ซื้อแล้วก็เพื่อให้ซื้อสินค้าและบริการ ของท่านเนี่ยสะดวกสบายและคุ้มค่าที่สุดคือมันพูดง่ายๆคือมันการันตีได้ว่าถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าก็ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพถ้าเป็นด้านบริการก็คือต้องเป็นบริการที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้หรือถ้าเสนอสินค้าตัวนี้ไปขายให้กับผู้บริโภคก็จะต้องเป็นการ บริการที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด ที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงพาณิชย์หรือจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและที่สำคัญเมื่อมันมีสัญลักษณ์นี้นะคะมันก็จะสามารถ ทำให้บริษัทที่ผลิตหรือบริษัทเวอรีน่าเนี่ยนะคะหรือผู้ผลิตเนี่ยนะคะสามารถก้าวขึ้นสู่ตลาดโลกได้แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากทั่วโลกได้ด้วยนะคะสามารถยกระดับอุตสาหกรรม ด้านความเป็นเลิศได้ด้วยไอ้สัญลักษณ์แบบนี้ นะคะมันก็จะยากกว่าอย.อ่ะคือเชื่อมั่นได้เลยว่าเวลาที่เราซื้อสินค้าอะไรสักตัวแล้วมันมีสัญลักษณ์ตัวทีเนี่ยการันตีก็ ขอให้มั่นใจได้เลยว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่รับรองคุณภาพจากกรมส่งเสริมการค้าหรือกระทรวงพาณิชย์ของไทยเราเนี่ยนะคะที่แบบสูงสุดเลยเนาะ แล้วก็มีด้านบริการอะไรอย่างนี้ด้วยวันนี้ก็เลยแบบมาเล่าไอ้สัญลักษณ์นี้แหละหรือว่าใครนะคะอยากจะทราบข้อมูลที่มากกว่านั้นก็เราก็อาจจะ search ใน Google ก็ได้แต่เนี้ยปุ้ยมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า ในยุคนี้ เนื่องจากสื่อต่างๆมันออกมาเยอะแยะมากมายเนาะมันจะมาฉวยโอกาสก็ไม่ได้แล้วนะคะมันจะมาฉวยโอกาสเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วไม่ว่าคุณจะโดนอะไรมาก็ตามอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถตรวจเช็คอะไรได้แล้วดังนั้นน่ะเราเป็นผู้บริโภคฝั่งเราอ่ะเราก็จะต้อง save ข้อมูลหรือว่ามีความรู้ในเรื่องผลิตภัณฑ์บ้างใช่ไหมคะหรือว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยถามว่าถ้าเวอริน่าเนี่ยไม่หยิบยกสัญลักษณ์เนี้ยมาพูดเนี่ยพี่ปุ้ยก็ไม่ได้เอะใจหรอกว่ามันเป็นอะไรมันเป็นยังไงมันคืออะไรกันแน่แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่คุ้มครองผู้บริโภคอย่างเราโดยตรงนะคะในยุคที่ ออนไลน์อะไรก็เข้าถึงได้ง่ายรวดเร็วเราไม่รู้หรอกว่าข้อมูลนั้นจริงเท็จแค่ไหนแต่ถ้ามันมีสัญลักษณ์นี้ระบุที่สินค้าเนี่ยก็ให้เรามั่นใจได้เลยว่ามันเป็นสินค้าที่เชื่อถือได้ที่ไม่ได้เกิดจากการมโนหรือว่าพูดกันไปเองนะคะดังนั้น ก็เวลาที่เราจะไปเป็นทีมงานหรือเป็นตัวแทนใครนะคะสินค้าตัวสัญลักษณ์ถ้ามีสัญลักษณ์นี้ก็ขอให้มั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยมันเชื่อถือได้นะคะที่บอกว่ามันมีคุณภาพเนี่ยค่ะมีสัญลักษณ์การันตีว่าสินค้า2ตัวนี้มีคุณภาพจริงๆแล้วก็ไม่ได้มาหลอกขายหรือว่าหลอกให้พวกคุณเนี่ยเข้ามาร่วมซื้อร่วมอะไรก็ตามนะคะคือแบบเราเลือกมาอย่างดีที่สุดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็หลายๆคนก็เป็นทีมงานของมาดามฟินนี่ ทำไมปุ้ยถึงหยิบยกสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้หลายๆคนรู้จักกับสัญลักษณ์นี้เหมือนกันว่า มันเราควรที่จะรู้จักมันเอาไว้เนาะเราจะได้ไม่โดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่โดนหลอกเพราะว่าสมัยเนี้ยแค่อย.กับเครื่องหมายฮาลาลมันไม่ได้การันตีอีกต่อไปแล้วว่ามันจะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยใช่ไหมคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ปุ้ย เปิดใจเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยก็คือสวอนเน่นะคะสวอนเน่นะก็จะมีตาสัญลักษณ์หลายตาเลยทีเดียวเผอิญว่าสินค้าที่ได้รับมาล็อตแรกเนี่ยปุ้ยส่งมอบให้ทีมงานหมดแล้วก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ทุกคนมาดูเดี๋ยวล็อตใหม่โกโก้เข้ามาเนี่ยก็จะหยิบยกมาไลฟ์ให้ฟังเหมือนกันว่า สินค้าที่มีคุณภาพที่เขามีตาสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันมีความหมายยังไงบ้างแล้วก็จะนำมา แบ่งปันข้อมูลให้กับทุกๆคนวันนี้อยากมาพูดในมุมมองของผู้บริโภคบ้างหรือพูดในมุมมองของผู้ซื้อบ้างเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแม่ค้าอีกด้านหนึ่งเราก็คือผู้บริโภคดีๆนี่เองดังนั้นเงินที่เราจ่ายไปทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันควรได้รับ ข้อมูลที่ชัดเจนข้อมูลที่ปลอดภัยข้อมูลที่ใช้จริงๆนะคะประมาณนั้นก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังเนาะวันนี้ก็ลองกลับไปเซิร์ชข้อมูล ไอตาสัญลักษณ์นี้เพิ่มเติมนะคะปุ้ยก็อาจจะอธิบายได้ไม่ชัดเจนหรอกเพียงแต่รู้ว่ามันเป็นตาสัญลักษณ์ที่ ต้องได้รับการรับรองจากกรมส่งเสริมเนาะการค้าระหว่างประเทศแล้วก็กระทรวงพาณิชย์นะคะถึงจะ ได้สัญลักษณ์นี้มาแล้วก็ แบรนด์แป้งหลายๆแบรนด์ก็ไม่มีสัญลักษณ์นี้นะคะแม้ว่าจะปกปิดเรียบเนียนอะไรเหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่อยากให้บอกว่าสินค้าที่ปุ้ยขายอยู่มันมีสัญลักษณ์นี้นะคะยังไงก็ลองกลับไปดูของเราว่ามันมีไหมหรือสินค้าในบ้านเรามีไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็ลองไปศึกษาต่อว่าถ้ามีสัญลักษณ์นี้ก็วางใจได้ว่ามันปลอดภัยแน่นอนนะคะค่ะสวัสดีค่ะโอติมนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยว มีข้อมูลอะไรดีๆจะมาแบ่งปันอีกก็อาจจะเป็นข้อมูลต่างๆที่นอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่การขาย ตลอด24ชั่วโมงนะมีอะไรอยากเล่าอยากแบ่งปันให้กันฟังก็จะมาไลฟ์เล่าให้กันฟังอีกอยากพูดในหลายมุมมองบ้างอยากพูดในฐานะผู้บริโภคบ้างอยากพูดในฐานะของผู้ซื้อบ้างเพราะเราทุกวันนี้ก็ยังต้องซื้อกินซื้อใช้เหมือนกันนะคะก็อยากให้ทุกคนได้อะไรดีๆ น้องแนนไม่เป็นไรค่ะวันนี้แค่มาพูดถึงตาสัญลักษณ์ธรรมดานะคะธรรมดาอยากให้เน้นเรื่องนี้เพื่อที่ลูกค้าเราจะได้สบายใจหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่ซื้อไปใช้จะได้สบายใจว่าเราได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพจริงๆไม่ได้มโนไม่ได้พูดไปเองไม่ได้ นั่งเทียนเขียนหรือว่าโม้ไปวันๆนะคะประมาณนั้นเดี๋ยวยังไงพี่ปุ้ยจะกลับไปเรียนรู้กับ น้องแนนนะคะวันนี้ก็ไลฟ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องการหาทีมงานสไตล์เราที่ทำได้จริงๆนะคะทำได้จริงๆซึ่งในทีมงานพี่ปุ้ยหลายคนรู้วิธีนี้แล้วแล้วก็ ทำแล้วได้ผลแล้วก็ทำได้ผลแบบง่ายดายแบบไม่ต้องไปตามไล่ล่าใครแต่เราคือเป็นแม่เหล็กเองในการดึงดูดทุกคนเข้ามาหาเราด้วยความสามารถของเราเองซึ่งแนนก็ถ่ายทอดออกมาได้ชัดเจนได้ ครบทุกเนื้อหาทุกระเบียบนิ้วแล้วพี่ปุ้ยก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่แนนถ่ายทอดให้กับทีมงานทุกคนเนี่ยทำให้ทีมงานทุกคนเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนั้นพี่ปุ้ยเนี่ยค่ะตัดสินใจที่จะร่วมงานกับน้องเขานะคะแล้วก็ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะคะน้องเขาเป็นมืออาชีพอย่างนี้เลยนะคะในวันนั้นที่เราเดินออกมาแล้วตัดสินใจที่จะ มาขายกาแฟโกโก้นะคะแล้วก็ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีทีมงานไหนนะเนาะแต่ว่าน้องเขามาถามแล้วเราก็ ตัดสินใจที่จะร่วมงานกันนะคะก็น้องเขาก็ทำหน้าที่เป็น leader เป็นผู้นำที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเวลาที่เราเกิดปัญหาอะไรเราก็จะปรึกษากันนะคะปรึกษากันเพื่อที่จะดูแลทีมงานนะคะปุ้ยก็ จะตอนที่แยกออกมาเป็นกาแฟเนี่ยก็จะไม่ได้เอาติดตัวทั้งหมดจะเป็นทีมงานสายเดียวกันทั้งหมดเพื่อที่จะช่วยกัน support ดูแลทีมงานถ้าใครอยากจะเข้ามาร่วมทีมนะคะก็ทักกันมา inbox กันมาได้นะคะกาแฟโกโก้นี่ยังมีให้จับจองกันอยู่นะแล้วก็เราอ่ะ มีทีมงานที่ดูแลไม่ว่าจะเป็น ห้องสร้างตัวตนนะคะคือเราจะขายโดยการเอาตัวตนตัวเองออกมาขายก่อนจะขายสินค้าซึ่งตรงนี้ปุ้ยกับแนนได้เตรียมเนื้อหาเอาไว้ในห้องสำหรับคนที่สั่งจองสวอนเน่นะคะตอนนี้โกโก้ยังเหลืออยู่ก็อยากจะได้ทีมงานที่อยากจะพัฒนาเติบโตไปพร้อมๆกับเรานะ มาอยู่กับเรานะคะซึ่งกาแฟเนี่ยเหมือนจะเต็มแล้วนะคะแต่โกโก้เนี่ยยังไม่เต็มก็ถ้าใครอยากจะมาร่วมงานกันก็ติดต่อกันหลังไมค์ได้นะคะแล้วก็ ที่สำคัญคือ ปุ้ยมาอยู่กับทีมงานสวอนเน่เนี่ยก็คือจะมีน้องหญิงซึ่งเขาเป็นนักธุรกิจจริงๆคือเขามาทำเรื่องออนไลน์เต็มตัวแล้วเขาก็ทุ่มเทให้กับทีมงานหรือแบรนด์เนี้ยอย่างเต็มที่เนื่องจากพูดง่ายๆว่าแบรนด์สวอนเน่เนี่ยเป็นแบรนด์ของทีมงานเขา เขาเป็นทีมเขาเรียกว่า Black Swan นะคะซึ่งมันเกิดจากความร่วมมือระหว่างเพื่อนเขาทั้ง8คนที่เป็น dealer ใหญ่ที่มีความสามารถในการปั้นทีมงานเมื่อไปอยู่แบรนด์ไหนแล้วเขาได้แบบ100-200 ล้านเนี่ยเขาก็กลั่นความรู้นั้นออกมาให้กับ ทีมงานตัวแทนทุกคนซึ่งเป็นมืออาชีพมากๆคิดดูว่าพี่ปุ้ยน่ะก็เป็นแม่ค้าออนไลน์มา8ปีแล้วก็มีการปั้นทีมอย่างเงี้ยมาก็คิดว่าความสามารถตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งแต่พอเข้าไปในทีมงานของน้องหญิงเนี่ยค่ะน้องหญิงเขาก็จะมีความสามารถอีกระดับหนึ่งซึ่งเขาเป็นประเภทว่า ทำธุรกิจตรงนี้เต็มตัว 100% ดังนั้น พลังหรือความสามารถของเขาเนี่ยมัน up level กว่าเราเยอะมากแล้วก็สามารถที่จะขับเคลื่อนทีมงานเราทุกคนเนี่ยให้ไปไกลได้อีกกว่าเดิมนะคะซึ่ง พี่ปุ้ยเนี่ยก็ได้นำมาพัฒนาต่อยอดกับทีมงานเราเหมือนกันอันนี้ เป็นผลดีของการที่เราได้อยู่กับทีมงานที่เป็นมืออาชีพจริงๆยังไงแล้วถ้าใครอยาก ร่วมงานไปด้วยกันก็ลองทักกันมานะคะยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ หรือใครสนใจแป้งก็ทักมาได้นะคะ กล้องหน่อยคือแกะกล้องอะไร กล้องหน่อยกล้องหน่อย มองกล้องใช่ไหมคะ ใช่ไหม